คนเราเจอตัว เอ ไอ ที่ อ่าเจ๋ง พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งตัว เอ ไอ ตัวเนี้ยคือถ้าคุณเล่น ChatGPT คุณจะพอนึกออกว่า เอ ไอ เราสามารถตอบคำถามอะไรให้เราได้ แต่ เอ ไอ ตัวเนี้ยดันอยู่ใน ไลน์ ซึ่งอ่า เอ ไอ ตัวนี้ชื่อ Alisa เป็น เอ ไอ Chatbot ที่พัฒนาโดยบริษัท Glory Forever พี ซี แอล จะเห็นว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยสามารถทำได้หลายอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นสามารถอ่าคุณอลิสาเนี่ยขอเรียกคุณอลิสา เอ ไอ ตัวนี้นะ สามารถที่จะสมมุติตัวเองเป็นอาชีพไหนก็ได้ และตอบคำถามให้เราได้ ทั้งนั้นไม่พอยังสามารถที่จะออกแนวข้อสอบ ออกแนววิจัย ออกแนว ที่เราต้องการได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรูปภาพได้ด้วย โดยวิธีการตอบของอลิสาสามารถใช้งานได้ง่ายมากเลย ก็เราสามารถที่อยากจะรู้อะไร เราก็พิมพ์เข้าไปในช่องแชท นะ ในช่องแชทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอ่าพอมีคำถามไปปุ๊บเนี่ย นางอลิสาตอบว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดู วิธี add ของอลิสาก็คือง่ายๆเลยครับ เข้าไลน์แล้ว เพิ่มเพื่อนแล้วกด คำว่า add มี at นำหน้านะ แล้วก็ตามด้วยอลิสาคือ A L I S A นะครับ ก็สามารถ add อลิสาได้นะครับ เป็น เอ ไอ เนาะ คราวนี้เรามาดูวิธีเล่นกันนะครับ ผมจะค่อยๆไปช้าๆนะ ก็ถ้าจะเป็นการสร้างรูปภาพก็ง่ายๆครับ กด slash หนึ่งที แล้วกดด้วย img เว้นวรรคหนึ่งที แล้วตามด้วย keyword ที่ต้องการให้อลิสาสร้างรูปภาพ เช่น สมมุติ slash img เว้นวรรควัดพระแก้ว ถ้าต้องการที่จะให้รูปภาพนั้นมีหลายองค์ประกอบ ก็ มีเครื่องหมายคอมมาแฟนตาซีคอมมาบนภูเขาลำเนาพาลำเนาไพรอันนี้เป็นต้นนะ ถ้าใครอยากจะดูคู่มือการสร้างหรือว่าการใช้งานอลิสาเพิ่มเติมก็ไปคลิกลิงก์ในนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมไป add กันก่อนเนาะ แล้วก็ วิธีการใช้ถ้าเป็นคำถามต่อเนื่องก็สามารถที่จะกด slash q ได้ ตรงนี้จะมีวิธีใช้บอกเลยนะครับ ผมจะไปช้าๆนะ นี่ก็คือฟังก์ชันมี help มีอะไรด้วย อ่าทิปนี่ไง ก็คือสมมุติว่าอยากจะให้อลิสา จำลองเป็นใครก็ตามยกตัวอย่างเช่นจำลองว่าเป็นนักการตลาดมืออาชีพ ก็จะขอไอเดียเพิ่มยอดขาย แล้วก็มีอ่ามีเครื่องหมายฟันหนูอีกว่าร้านคาเฟ่ในท้องถิ่น ยี่สิบ ไอเดีย อันเนี้ยอลิสาก็สามารถตอบได้ หรือจำลองเป็นคุณเป็นคุณครูที่ช่วยออกแบบข้อสอบให้หน่อยเป็นแบบปรนัย ยี่สิบ ข้อ โดยมี คำตอบแบบ A B C D สำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับตารางธาตุก็สามารถทำได้สำหรับรูปภาพก็ใช้เวลานานหน่อยเท่าที่ผมลองเนี่ย มันก็จะนานนะ แต่อันเนี้ยเขาแจ้งว่าประมาณ สามสิบ วิถึง สาม นาทีขึ้นมากน้อยขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์หรือขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้งานโดยรวมนะครับ คราวนี้เรามาดูกันอ่าในก็รอระยะหนึ่งถ้า ยังไม่ได้ก็สามารถกด refresh ได้นะครับ ที่ตรงนี้ไปอ่านดูเอาเองได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ upscale อะไรด้วย อ่านี้ผมก็ลองทำเกี่ยวกับ image เอส อี โอ man ซึ่งมันยังไม่ขึ้น ก็คือรูปภาพยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร ก็รอไปอีกนะครับ ลองภาพเกาหลีก็ยังไม่ขึ้นไม่เป็นไรเซิร์ฟเวอร์อาจจะตอนนี้อาจจะมีคนใช้งานเยอะอะไรไม่เป็นไร คราวนี้ผมก็เลยมาลองสาย Content บ้าง มาลองให้เขาผลิตคอนอาริสามาทำ Content ดู ก็จะเห็นว่านี่ครับนางตอบเร็วมากเนี่ยผมก็พิมพ์ไปเหมือนพิมพ์แชทถามเพื่ออะไรเงี้ย เป็นในรูปแบบคำถามเนาะว่า เอส อี โอ สายขาวคืออะไรนางก็ตอบมาเลยนะ ว่า White Hat เอส อี โอ คือหมายถึงอะไรยังไงนะครับ อ่าผมก็ถามต่อแล้วทำไมต้อง เอส อี โอ สายขาว นางก็ตอบอีกนะครับ แกนางก็มีคำตอบให้เราเนาะแล้วก็ทำไมต้องจ้างนัก เอส อี โอ Specialist นางก็มีคำตอบให้นะครับ แล้วผมก็ลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษดู เช่น เอส อี โอ Trend 2023 นางก็สามารถตอบมาเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นับว่าเป็น เอ ไอ ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็ลองอ่านในเมื่อสามารถคุณ เอ ไอ ตัวนี้สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษก็อยากจะรู้ว่าในถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะที่ความหมายเหมือนกันอ่ะจะตรงตัวไหม ก็ปรากฏว่าไม่ตรงตัวนะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่ามีการมีค้นคว้าด้วยนะครับ เช่นอ่ะระหว่างนั้นนางก็บอกว่าตอนนี้กำลังทำเกี่ยวกับประมวลผลเรื่องรูปภาพอยู่ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วรูปภาพก็ขึ้นอ่ะผมก็ลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดู ก็จะเห็นว่านางมีเรื่องของเกี่ยวกับการเป็น reference มาหรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็ให้คำตอบมาในรูปแบบของอันใหม่ที่ไม่เหมือนกับตัวภาษาอังกฤษตะกี้แสดงว่าไม่ได้แปลมาตรงตัว แต่ว่าไปค้นคว้าไปค้นหาเพิ่มเติมมา ไปลองเล่นกันดูนะครับ ง่ายๆเลยก็คือ เอ ไอ ตัวนี้ชื่อ Arisa ก็วิธีเล่นก็กด assign ตอนเพิ่มเพื่อนนะเข้าไลน์ไปเพิ่มเพื่อน แล้วกด assign แล้วกด Arisa นะครับ ไปลองเล่นดูนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ที่เราติดกันเรื่องรูปภาพ ตอนนี้ทาง เอ ไอ Arisa ทำภาพมาให้ดูแล้วนะครับ เป็นภาพแรกเนี่ยผมก็ทำเกี่ยวกับ เอส อี โอ Man ก็เนี่ยได้ภาพสวยเลย ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ก็คือกด save กดอะไรได้เลย หรือว่าจะ upscale เป็นเปลี่ยนขนาดภาพก็ได้ หรือจะไปดูสาวเกาหลีกัน ก็ชัดเจนครับสาวเกาหลีนะครับ หรือจะเป็นภาพอื่นๆ ผมก็ลองพิมพ์ชื่อที่เป็นบุคคลไปนะฮะ เป็นชื่อบุคคลเลยก็จะได้ภาพประมาณนี้อ่าก็สวยงามเลยครับผม หรือจะเป็นทีมฟุตบอล ผมก็ลองให้เขาทำทีมฟุตบอลดูเป็นอาร์เซนอลสโมสรอาร์เซนอลก็จะได้ภาพแบบสวยเลยครับ อันนี้เลยครับโอ้สุดยอดนะฮะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ